คำว่ารัก รู้จักอายุเท่าไรรู้ไหมรักคืออะไรต่างคนต่างกันไป รักคือการให้หรือได้มา อยากได้รักแบบไหน มักไม่เจอหรอกแบบนั้น รักเธอรักพ่อรักแม่รักก็แล้วหรือรักไปวันวัน รักที่นั้นรักมากมายรักเดียวเท่านั้นที่ฉันต้องการ รักน้อยหรือมากใช่ปัญหา แค่เวลารักกันยาวนานเป็นสุขใจ มีไหมนะ รักแบบที่ว่า ถ้ามีให้รีบทักมา ที่ไหนก็ได้จะรีบไปหา มีไหมนะ รักแบบที่ว่า ถ้ามีให้รีบทักมา ที่ไหนก็ได้จะรีบไปหา ไม่ได้รักแค่หน้าตาจะรักทั้งตัวและหัวใจ โอ้โอ้
จะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหหนวาชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังโทจะธรรมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารว
ใจมันคือสิขาด ให้จนตาบวมเพื่อนก็คอยบอกเขาก็บ่ฟังความ จนเมื่อนี้ได้มาเห็นภาพบาดตาตาที่เพื่อนบอกมาเห็นท่าจะเป็นความจริง ผิดพลาดที่คอยบอกเคยเข้าใจยึดติดกับความหักที่บอกเคยมีจริง หลงไหลเจ้าแห้งเลยถูกเจ้าทิ้ง จนได้รู้ความจริงควรหักตัวเจ้าของเอง หักเจ้าของให้มากขึ้นดีกว่าหักใคร ปล่อยวางความเจ็บปวดให้ลอยไปชีวิตยังคงเดินต่อไปคอยจะเข้มแข็งและอยากยืน เหมือนดอกไม้ที่ต้องเจอกับพายุ แต่ก็ยังต้องเติบโตต่อไปโอ้ ความเจ็บปวดสอนให้ฉันเข้มแข็ง และเข้าใจความหักที่แท้จริง ขอบคุณความหักที่ทำให้ฉันโตขึ้นฉันฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายอีกแล้ว หัวใจของฉันเป็นของฉันคนเดียวและฉันจะรักมันให้ดีที่สุด
พิธีเปิดอย่างเป็นทางการขึ้นในวันนี้นะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบห้า มีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ช่วงนี้ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางเข้ามาถึงบริเวณงานด้านในแล้วนะครับ ด้านหน้าคลินิกนะครับ มีอาหารว่างนะครับ จัดเตรียมเอาไว้
ครับสวสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมหมอเจตนะครับ ก็ อ่าเป็นตัวแทนแล้วกันนะครับ เป็นตัวแทนของหุ้นส่วนนะครับ มีคุณหมอคุณหมอป่วย คุณหมอออฟแล้วก็คุณหมอไนท์นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่อ่ามาร่วมยินดีนะครับ ในการเปิดคลินิกหมอเจตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาขาขุขันธ์นะครับ ก็ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับ เป็นวันธงชัยนะครับ ก็ได้ฤกษ์เปิดเป็น Grand Opening นะครับ ของคลินิกหมอเจตครับผม ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับ ชาวขุขันธ์นะครับ ก็ คือมีความตั้งใจที่จะเปิดคลินิกนะครับ เพื่อคล้ายๆว่าเราอยากดูแลเป็นเพื่อนบ้านครับ ไม่ไม่ยัดเยียดขายคอร์สนะครับ ก็เหมือนอยากให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการดูแลรูปร่างแล้วก็ผิวพรรณนะครับ จริงๆนะครับ ก็ยังไงถ้าใครสนใจนะครับ ก็มาที่คลินิกหมอเจตได้นะ
ขอเสียงปรบมือให้คุณหมอเจตอีกครั้งหนึ่งครับผม ขอบคุณนะครับนายแพทย์เจตวัฒนาพาลีนะครับเป็นแพทย์ประจำคลินิกด้วยทราบว่ามีสองสาขานะครับมีสาขาศรีสะเกษด้วยนะครับเป็นสาขาแรกนะครับถ้าเกิดใครสะดวกสาขาไหนก็ไปใช้บริการที่สาขาที่ท่านสะดวกเลยนะครับสาขาแรกอยู่บริเวณคาเฟ่อินแอนโคนะครับถนนศรีสุมังนะครับขอบคุณนะครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับกับทั้งคุณหมอเจตเองคุณหมอป่วยนะครับคุณหมอออฟและก็คุณหมอไนท์อีกครั้งครับด้วยความร่วมมือกันของคุณหมอทั้งสี่ท่านแน่นอนว่าคลินิกนี้เปี่ยมไปด้วยคุณภาพแน่นอนนะครับ
ก็ เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้หลายๆท่านเลยนะครับ มีโอกาสนะครับได้มาร่วมนะครับในส่วนของการเปิดคลินิกนะครับของมีความยินดีนะครับ แสดงความยินดีกับ พื้นที่อำเภอขุขันธ์นะครับที่มีคลินิกนะครับในส่วนของ เสริมความงาม เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะครับคนเรานะครับมีการดูแลสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะครับ ก็ให้มันดูดีนะครับยังไงก็ ก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์นะครับฝากประชาสัมพันธ์ต่อๆกันนะครับ ว่าในส่วนของขุขันธ์เรามีในส่วนของคลินิกที่จะดูแลในส่วนของด้านสุขภาพอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้วันนี้ก็ ขอแสดงความยินดีกับทั้งสี่ท่านเนาะหุ้นส่วนก็ยินดีด้วยครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านสุภรัตน์ผาธรรมสาธารณสุขอำเภอขุขันธ์เป็นอย่างสูงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวจุฑารัตน์ โนนสูงนะคะ Miss Grand เอ่อขุขันธ์ สองพันยี่สิบสี่ และ Miss เป็นอีกหนึ่งนะคะ อินฟลูเอนเซอร์สาวนะคะ แล้วก็วันนี้มาพร้อมกับสาวสวยของเรานะคะ น้องกอย่านะคะ ทุกคนเป็น เอ่อรองอันดับรองอันดับหนึ่ง Miss Grand ศรีสะเกษระนอง สองพันยี่สิบห้า นะคะ เดี๋ยวพบกับน้องกอย่ากันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กอย่านะคะ รองอันดับหนึ่ง Miss Grand ศรีสะเกษระนอง สองพันยี่สิบห้า ค่ะ แล้วก็ Miss Grand ขุนหาญ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เอ่อ ก็ต้องขอยินดีกับหวอเจดเป็นอย่างมากนะคะ นี่ก็เป็นลูกสาวหวอเจดเหมือนกันค่ะ ก็ขอให้กิจการเฮงๆ ปังๆ รวยยิ่งขึ้นไปเลยค่ะ แล้วก็ เอ่อ ฝากทุกคนนะคะ มาช่วยกันอุดหนุน เอ่อ มาใช้บริการของหมอเจดได้นะคะ ที่นี่บริการดี พนักงานน่ารัก แล้วก็เป็นกันเองมากค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้สาวสวยทั้งสองท่านนะครับทราบว่าวันนี้มีไลฟ์สดด้วย โอ้จัดโปรปังแน่นอนนะครับสวยไหมครับ อยากสวยหมอเจตช่วยได้นะครับตอนนี้รออยู่นะครับเดี๋ยวเชิญน้องๆทั้งสองท่านไปพักผ่อนสักครู่ครับผม พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนับพร้อมกัน สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคลินิกหมอเจตสาขาขุขันธ์นะครับ ที่เปิดทำการวันนี้นะครับอย่างเป็นทางการ
ว่าฮักใคร
นะครับ ในช่วงนี้นะครับ
ปล่อยวางความเจ็บปวดให้ลอยไปชีวิตยังคงเดินต่อไป
ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็จะได้ร่วม เดินเยี่ยมชมนะครับทางคลินิกหมอเจตนะครับแล้วก็
คอยจะเข้มแข็งและอย่า
แอบกระซิบมาว่าวันนี้มีสิทธิพิเศษดีๆนะครับจากจากคลินิกหมอเจตสาขาขุขันธ์มอบให้กับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับ
ลืม เหมือนดอกไม้ที่ต้องเจอกับพายุ แต่ก็ยังต้องเติบโต ต่อไปโอ้ ความเจ็บปวดสอนให้ฉันเข้มแข็ง และเข้าใจความฮักที่แท้จริง ขอบคุณความฮักที่ทำให้ฉันโตขึ้นฉันฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายอีกแล้ว หัวใจของฉันเป็นของฉันคนเดียวและฉันจะรักมันให้ดีที่สุด
Yo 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 ผมมีบ่าวอีสานบ้านอยู่ชนบทเรียนจบแค่ป หก บทได้จบดอกปโท ผิวดำเตี้ยลำแต่ใจผมมันโตพ่อแม่ผมจนแต่ก็บอกบอกเคยบ่นสาวสวยในหมู่บ้านบอกเคยใช้ตาที่ว่าผมบอกมีค่าบอกคิดจะสนใจก็แล้วแต่เจ้าคอยบอกสนผู้ใดจะพิสูจน์ให้เห็นว่าคอยทำได้ทำงานหนักทุกวันเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ฝันว่าจะมีวันที่ผมจะได้สุขสบายมีเงินพอส่งให้พ่อแม่ใช้สร้างบ้านหลังงามมีรถขับและวันนี้ความฝันของผมก็เป็นจริงสาวสวยในหมู่บ้านบอกเคยใช้ตาคิดว่าผมบ่มีค่าไม่อยากจะเข้าใกล้แต่ผมบอกเคยแค่คำนินทาผมจะพิสูจน์ให้เห็นว่าผมทำได้ ตอนนี้สมใจแล้วกับสิ่งที่เคยใฝ่ฝันมีแฟนที่ดีมีบ้านเป็นของตัวเองมีซีรีส์ห้าพอได้ขับไหว้พระทำบุญชีวิตผมตอนนี้มันช่างสุขสมสาวสวยในหมู่บ้านบอกเคยใช้ตาคิดว่าผมบ่มีค่าก็สั่งผมบ่สนใจแค่พิสูจน์ให้เห็นว่าผมนี่ทำได้อยากเว้าพื้นก็เว้าไปถ้าบอกคานคอยบ่งึดโอ้โอ้โอ้
เราได้เป็นฟิตเนสฟรีหรือ
หมุนได้สีส้ม
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
เอา
สีดำ
สีดำอีกแล้วเห็นไหมล่ะ ก็คือฉีดริ้วรอย เก๋ๆนี่แหละ ถ้ามาวันนี้เราก็จะได้เล่น วงล้อนโชว์นะครับ
เคยรักกันเท่าไรเธอจำได้ไหม สัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่ทำไมวันนี้เธอจึงเปลี่ยนไป ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง ไม่ล้อพอหรือไงเธอจึงได้ไป คบกับคนที่หลอกว่าฉัน ฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่า ทำไมต้องทิ้งกันแบบนี้ รักแท้แพ้รูปหล่อใช่ไหมที่เธอว่า ใจมันสลายร้าวรานไปหมดแล้ว คิดถึงวันที่เราเคยมีกัน แต่ตอนนี้เหลือเพียงแค่ความหลัง ฉันจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เธอหันกลับมา แต่รู้ดีว่ามันสายเกินไปแล้ว เพราะใจเธอไม่เคยหันมา รักแท้แพ้รูปหล่อใช่ไหมที่เธอว่า ใจมันสลายร้าวรานไปหมดแล้ว คิดถึงวันที่เราเคยมีกัน แต่ตอนนี้เหลือเพียงแค่ความหลัง
ไม่ลง ไม่เคยจะท้อถ้าเธอมี ออกมาโยกด้วยกันได้นะคะ เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนเคย
ฉันจะเบื่อ เลยต่อให้โลกจะหมุน สักเท่าไรเธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเคย ต่อให้ใครจะสวยเท่าไร รู้ไหม ว่าฉันเฉยเฉย ก็เพราะว่าเธอน่ารักทุกๆวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงคงบอกฉันรักเธอเหมือนเคย
แต่ละครั้ง แค่ได้มองจากตรงนี้ ก็ยังดีที่เห็นเธอเติบโต ถึงแม้ฉันเองไม่ได้อยู่ตรงนั้นเธอเดินไปไกล จนสุดสายตา ก็ยังมองเธอขึ้นมาอยู่ แม้นานเท่าไรก็ยังรู้เธอจากไปไกล ไม่ขึ้นเยอะมา รักในใจยังคงคาอยู่ ลบเลือนเท่าไรก็ยังรู้ว่าจะมีเพียงเรื่องของใจกับฉัน ไม่เคยลืมเลย
ตอนนี้สมใจแล้วกับสิ่งที่เคยใฝ่ฝันมีแฟนที่ดีมีบ้านเป็นของตัวเองมีซีรีส์ฮาพอได้ขับไหว้พระทำบุญชีวิตผมตอนนี้มันช่างสุขสมสาวสวยในหมู่บ้านบอกเคยใช้ตาคิดว่าผมบ่มีค่าก็สั่งผมบ่สนใจแค่พิสูจน์ให้เห็นว่าผมนี่ทำได้อยากเว้าพื้นก็เว้าไปถ้าบ่คานคอยบ่งึดโอ้โอ้โอ้